สวัสดีค่ะทุกทุกคนมื้อนี้น้องโน่ว่าสิมีแนวเซอร์ไพรส์คุณแม่เด้อค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ ไปค่ะ ตามกันไปค่ะ เอาโน่โน่มีหยังจะบอกแม่
แม่หนูมีอย่างที่ให้หนูซื้อรถมาให้แม่ที่แม่อยากได้อะ
แม่อยากได้มัดแตงนะ
เออ
เออ เอาแม่จะรออยู่นี่เรามาเบิ่ง เร็ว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 ตื่นเต้นค่ะเพื่อนผู้ชม ตื่นเต้นหลายตื่นเต้นหลายน้องโน่สิซื้อหยังมาให้
นี่แม่
ไว้
มัดแตง
ไหนมาแต่งอ่ะ
มัดแตง
ไหนแตงอ่ะ เอา นี่แต่รถมาแต่งอ่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แตง นี่รถ รถมาแต่ง เอา อ่า อ่า ทิ้งความฝันเลย นี่แต่มัดแตงท่านผู้ชมเบิ่งมัดแตง มัดนี่แตงแล้วก็มัดนี่ก็รถอ่ะ เว้ย นี่เตะที่ซื้อมาให้แม่
รถ มัดแตง
รถมัดแตงโอ้ตายละโอ้ยบ่ตื่นเต้นเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย